ครับผม
นะครับ ก็อยู่มายาวนานเลยนะครับตั้งแต่สมัยท่านพลเรือเอกเผ่าศรียานนท์นะครับเป็นท่านแรกนะครับที่มีดำริให้นำสุนัขนะครับมาช่วยในราชการตำรวจนะครับซึ่งเราก็ได้ถือปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยท่านเลยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผมสุนัขตำรวจเนี่ยเขามีภารกิจในแต่ละวันอย่างไรกันบ้างครับ
ครับภารกิจประจำวันนะครับสำหรับสุนัขเนี่ยนะครับก็ปัจจุบันนี้ภารกิจหลักก็คือสุนัขค้นหายาเอ่อตรวจค้นหาวัตถุระเบิดนะครับเป็นภารกิจหลักเลยในกรณีที่นะครับตรวจรถไฟฟ้า
ครับผม
เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะครับแล้วก็ ในเร็วๆนี้ก็จะดูแลรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วยนะครับ
ครับผม
ที่ อยู่บริเวณวิ่งจากรังสิตนะครับ
ครับผม
ไปถึงตลิ่งชันปัจจุบันเราก็จะรับภารกิจแล้วก็เป็นภารกิจนะครับถวายความปลอดภัยนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมสารีวงศ์นะครับทุกภารกิจเลยแม้แต่กรณีที่มีการชุมนุมนะครับ
ครับ
หรือมีบริเวณที่พลุกพล่านนะครับมากมายของคนเนี่ยเราก็จะใช้สุนัขตรวจค้นหาวัตถุระเบิดเข้าไปช่วยนะครับภารกิจต่อมาก็คือเป็นภารกิจของสุนัขตรวจค้นหายาเสพติดนะครับเราจะมีส่วนร่วมตลอดนะครับในกรณีที่จับยาเสพติดจำนวนมากๆนะครับเพราะว่าสุนัขเนี่ยจะย่นระยะเวลาในการหาสมมุติรถคันหนึ่งเนี่ยถ้าใช้คนอาจจะใช้ครึ่งชั่วโมงใช้สุนัขเนี่ยประมาณห้านาที
ครับ ครับผม ห้านาทีเจอแล้ว
อ่าห้านาทีถ้ามีปั๊บเนี่ยสุนัขจะชี้เลย
ครับผม
นะครับว่ามียาเสพติดซ่อนอยู่นะครับแล้วก็เป็นภารกิจสุนัขจู่โจมนะครับกรณีที่มีคนเมายาบ้านะครับหรือเป็นพยันตรายต่อพี่น้องประชาชนตอนนี้เราก็ฝึกขึ้นมานะครับเพื่อจะจับกุมคนร้ายนะครับแล้วก็ในส่วนของสุนัขกู้ภัยเป็นภารกิจใหม่กรณีเกิดภัยพิบัติธรรมชาตินะครับแผ่นดินไหวตึกถล่มนะครับเราจะใช้สุนัขประเภทนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถนะครับที่เราจะมาแสดงให้ท่านผู้มีเกียรติได้ชม
ครับ
ก็นะครับจะให้ผู้บังคับสุนัขเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับให้เขา ว่าเขาจะเลี้ยงไหมนะครับถ้าไม่เลี้ยงเราก็ให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้า เอาไปเลี้ยงได้นะครับ
ก็ดูแลต่อได้
นี่ก็จะเป็นภาพรวมของกองกำกับการสุนัขตำรวจ
มาแล้วยัง
นะครับงั้นเดี๋ยวเราเราเชิญมาพบกับน้องๆเลยนะครับ
ได้เลยครับขอเสียงตบมือให้กำลังใจ K-9 ด้วยครับ
อ้าวเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
เอา
สุนัขตำรวจเรานะครับ ท่านแรกนะครับจ่าสิบตำรวจธีรวิทย์จุ้ยประเสริฐมากับสุนัขตำรวจตรีเมลอนนะครับ
ขอเสียงตบมือให้ด้วยนะครับ
เป็นพันธุ์ดัลมาเรียนวิสต้านะครับเพศเมียนะครับตอนนี้
เมลอนนี่เขาจะมาล่อนด้วยไหมครับเนี่ย
เดี๋ยววันนี้มาดูความสามารถนะครับว่าเขาจะมีความสามารถอะไรนะครับ
ครับผม ครับ
นะครับลำดับต่อไปนะครับจ่าสิบตำรวจอภิชัยอนันต์สาธารนะครับมากับสุนัขตำรวจตรีไอวี่นะครับเป็นสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์นะครับตัวนี้ประสบอุบัติเหตุนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นขาเคยหักไปครั้งหนึ่ง
อืม
สังเกตเขาเขาจะจะนอน
ครับผม
นะครับเพราะว่าเขาเขามีอาการอยู่นะครับ
เขาจะยืนไม่สะดวกเท่าไหร่
ยืนไม่สะดวกเป็นพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์นะครับ
ครับ ครับ
ท่านต่อไปนะครับดาบตำรวจณัฐพงศ์ศรีโรจน์นะครับมากับน้องแฟดนะครับ นะครับสุนัขตัวนี้เป็นพันธุ์บีเกิลนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างทดลองงานนะครับยังไม่มียศนะครับยังไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ เพราะฉะนั้นนะครับ
ผม ตำรวจยัง
ตัวเล็กนะ
สุนัขตำรวจจะมีฝึกงานก่อน
ฝึกงานก่อนครับมีทดลองงานหกเดือนด้วยนะ
ครับ หกเดือนเลย
ถ้าไม่ผ่านไม่ได้ช่วงนี้เราเรา ฝึกเขาในเรื่องของตรวจค้นหาวัตถุระเบิดนะครับจะเอาไปใช้ที่รถไฟฟ้า
ครับ
เอ็ม อาร์ ที นะครับในการตรวจสุนัขทดลองนำร่องนะครับในการใช้สุนัขเล็กนะครับ
ขอเสียงตบมือให้ด้วยนะครับ ครับต่อไป
ท่านต่อไปนะครับสิบตำรวจโทจักรพงษ์ชื่นสมบูรณ์นะครับมากับสุนัขตำรวจตรีกามินนะครับเป็นพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์เพศผู้นะครับ อ่านะครับแล้วก็มากับเพื่อนเขาด้านข้างนะครับจ่าสิบตำรวจธีรศักดิ์ทองเหมาะนะครับมากับสุนัขตำรวจตรีใจแอนนะครับ
อ่าใจแอน
เป็นพันธุ์ลาบราดอร์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับดาบตำรวจธนวัฒน์ดีการกระทำนะครับมากับสุนัขตำรวจตรีชาลีนนะครับเป็นพันธุ์เบลเยียมมารินอยนะครับ
ครับผมเห็นว่าตัวนี้สายกัดเลย
อ่า ปัจจุบันเราก็จะใช้ในภารกิจของสุนัขจู่โจมนะครับเป็นเป็นพันธุ์เบลเยียมมารินอยนะครับกับดัตช์เชฟเพิร์ด
ครับผม ครับผมงั้นเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้กองถ่ายรูปร่วมกันก่อนก่อนที่จะเข้าสู่การแสดง
นะครับ อ่าได้ได้ ได้ครับครับ อ่าได้ได้ นะครับ อย่าไปกัดพิธีกรเขาแล้วกันเนาะกามิน
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถแต่ละตัวนะครับ
นี่นี่
ถอดยศสาบรรดาศักดิ์แล้ว ผม เป็นนักสำรวจดีๆเลยนะครับ มีกลิ่นเยอะกลิ่นแมวกลิ่นสุนัขด้วยกันเพราะฉะนั้นสุนัขเนี่ยนะครับก็นะ
ครับ
อืม
ครับเป็น
หันมามอง
เขาก็อยากจะเรียนรู้อยู่แล้วในกลิ่นต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูเมลอนนะครับน้องเมลอนของเรานะครับเราจะฝึกเชื่อฟังคำสั่งก่อนนะครับลำดับแรกเมื่อสุนัขเนี่ย เราจะได้ควบคุมได้นะครับ จะเป็นซ้ายหันขวาหันเหมือนทหารตำรวจเลย เห็นไหมเด็กๆเนี่ยเมลอนเขายังเชื่อเลยเห็นไหมเชื่อครูฝึกเขาเพราะนั้นเด็กๆต้องเชื่อฟังผู้ปกครองคุณครูนะถึงจะเป็นเด็กดีนะครับ นะครับให้หันให้บิดเราหมุนนะครับสุนัขก็ต้องเล็งต้องหมุนตามนะครับ อ่าเดินหน้าถอยหลังนะครับ น้องเมลอน อ่าให้คอยนะครับมองนะครับ
เอามา ไหนๆก็เอามาแล้วลอง
ให้คอยให้มอง ให้นั่งนะครับนั่งแล้วคอยให้ชิด อ่านะครับดันถอยหลังนะครับ
แคบไปว่าตัวไม่ไม่ถอยมาสักหน่อย
เดินหน้าถอยหลังนะครับ
เออ
โดดถีบเลยนะครับไม่พอใจนะครับ โดดถีบไม่พอใจกูเจนะครับ อ่าให้เห่านะครับให้สวัสดีได้นะครับ อ่าคือการฝึกเนี่ยนะครับเราจะไม่บังคับเราจะเป็นการฝึกแบบ positive dog training ก็คือการฝึกแบบเชิงบวกนะครับ
ครับผม
เรียกว่าเชิงบวกสุนัขจะมีความสุขแล้วทำถูกได้รางวัลรางวัลจะเป็นอาหารเป็นของเล่นก็ได้นะครับ ลองลองทำที่บ้านดูนะฮะเหมือนเราต้องการให้เขานั่งเนี่ยเมื่อเขานั่งเนี่ยเราให้อาหารนะครับสุนัขจะจดจำนะครับแล้วก็จะเรียนรู้นะครับ พวกทริคต่างๆพวกนี้นะครับแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นความสามารถที่เขาจะมีของเขาเองซึ่งครูฝึกเนี่ยจะรู้นะครับ ว่าสุนัขทำได้แนวไหนนะครับ อ่า นะครับ เด็กๆลองดูเนาะไปที่บ้าน ให้นั่งนั่งปั๊บให้รางวัลเลยสุนัขจะจดจำทำซ้ำบ่อยๆนะครับเขาจะเรียนรู้
ใครอยากร่วมกิจกรรมขึ้นมาได้เลย
อ่ามามาเร็วมาร่วมกิจกรรมกับ น้องเมลอนมา
ไหนใครอยากเล่นกับพี่เมลอนบ้างมา
อ่า อ่ามาเลยเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาลุกมา
พร้อมไหมคะมาจับมือไว้แล้วไปด้วยกันเย้เย้เย้
อ่า
เชิญเลยค่ะ
เอาละ อ่า เอาเลยเดี๋ยวเราวิสามันเลยหาครูเจที่จะทำไงดี วันนี้ยิงเมลอนให้ตายเลยไม่ติดคุกหรอกเพราะว่าพี่เจเขาอนุญาตแล้ว
ตายก่อนแล้วเมลอนยังไม่ได้โดนยิงเลย
เอาปืนหนูเอาปืนหนูเป็นไงลูก
ดูดูดู
เอายิงเลย
เอายิง
เข้าไปใกล้ๆโอ้ปอ
โอ้โห
ตบมือด้วยค่ะเก่งมาก
อ้าวมีใครอีกเร็วขึ้นมาขึ้นมาลูกมา
อ่า
มาเลยมาเร็ว
วันนี้ครับยิง
อ่านี่ไงมาแล้วเห็นไหมคนเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลงรอรอ อ่านะครับ เอาละ เดี๋ยวมีวิสามัน ปืนปืนเป็นไง โอ้โหเรียบร้อยเลยตายเลยนะครับ <laughs> เมลอนได้รางวัลเลยนะครับ เอามีไหมมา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 เร็วเร็วมาเลย เมลอนไม่ดุหรอกลูกมานี่มีแล้วเสื้อแดงมาแล้ว
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะขึ้นมาได้เลยเดี๋ยวใครแบบร่วมกิจกรรมที่มีของน่ารักน่ารักให้ด้วยนะคะ
มาเลยลูกมา อ่า เอาละ เอามาสองคนมายิงพร้อมกันเลยครูเจบอกทาง
ยิงพร้อมกันเลย
เชิญเลย
นี้ลูกมา อ่า
วันนี้ยิงสุนัขตำรวจไม่ผิดครับวันนี้
ไม่ผิดแต่วันนี้ จัดการเลยเอาปืนออกมา
ตรงไฟพอดีเมลอน
เอาปืน ปั้งเลยโอ้โห
อ๋อ
ตายเลยอ่าไปรับรางวัลเร็วรับรางวัลกับ อ่าเดี๋ยวยิงมันทีเดียวเลย ยิงเลยเสียงดังๆปั้งเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เออ เมล่อนตายเลยนู่นไปรับรางวัลไปลูกไป
มาเลยเก่งมากเลยเนี่ยค่ะ
ไป นะครับ อันนี้เราฝึกไว้นะครับเพื่อจะใช้ในเรื่องของการที่ไปมวลชนส่วนใหญ่แล้วเราจะไป
ครับ
ที่โรงเรียนนะครับเป็นหลักเลยนะครับท่านผู้บังคับบัญชาอยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้สัมผัสกับสุนัขนะครับเขาจะได้มีจิตใจที่อ่อนโยนนะครับตรวจค้นหาวัตถุระเบิดอ้าวอาสาสมัครมาเร็วขึ้นมาหมุนวงล้อหน่อยหวยใกล้ออกแล้วเออเอามาลุกมาเอาแปดคนแปดคน
แปดคนนะครับอาสาสมัครแปด
มาเร็วเยอะ
หนึ่ง
คน
เลยอาสาสมัคร
สองสามสี่ห้าขาดอีกสามครับ
อ่า
หก
เอามาลุกมาเร็ว
เจ็ด แปดครบแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา อ้าวมาประจำที่เลยคนละคนละเอ่อคนละกล่องเอาจับเลยลูกเสื้อสีชมพูจับเลยลูกเออไปไปตามเพื่อนอ่า อ่าหมุนไปเรื่อยๆนะเราจะทำให้นะครับ จะน้องใจแอนให้งงไปเลยอ้าว สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบอ่า
อ่า
เอาละหยุดหยุด
ไหนแอดจะหาวัตถุระเบิดเจอไหมใช่ไหมครับ
อ่านะครับ เดี๋ยวดูซิ ว่ากระปุกไหนนะแล้วก็พฤติกรรมของสุนัขประเภทนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเด็กๆดูซิ อ่ามาแล้วสุนัขตำรวจตรีใจแอนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า เมื่อเขาได้กลิ่นเขาจะมีพฤติกรรมยังไง
กระโดดงับงับเด็ก
นะครับสุนัขจะดมอย่างละเอียดนะครับเขาสัมผัสแค่กลิ่นอ้าวผู้ครับสุนัขบอกอยู่ตรงนี้ อ้าวแต่เราบอกไม่พอเราจะหมุนให้งงเลยอ้าวไปประจำที่อ้าวไปหมุนอีกรอบนี้เอาแปดสิบรอบเลย อ่าอยู่คู่กันก็ได้ลูก ไปทางเดียวกันไปทางเดียวกัน อ้าวหมุน อ่าแปดสิบรอบนะ อืมเอาให้ใจแอนงงไปเลย เพราะตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าอยู่กับพวกไหน
ครับผม
นะครับพฤติกรรมสุนัขเนี่ยเมื่อได้กลิ่นสารตั้งต้นวัตถุระเบิดเขาต้องนั่งนะครับ ห้ามตะกุยเด็ดขาดถ้าตะกุยเนี่ยมันสามารถระเบิดได้ทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราให้สัมผัสแค่กลิ่นแล้วสุนัขต้องมีปฏิกิริยาคือนั่งนะครับเพื่อความปลอดภัย อ้าวเจ็ดสิบเก้า แปดสิบอ้าวมามาประจำที่ลูกมานี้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  เราก็ไม่รู้ละใจแอนหลอกหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้อยู่กระปุกไหนนะครับ ครับ โดยหลักแล้วเมื่อเจอวัตถุต้องสงสัยนะครับให้โทรแจ้งตำรวจได้นะครับการพิสูจน์ทราบเนี่ยใช้สุนัขเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นจะมีหน่วย อี โอ ดี นะครับมีเครื่องมือในการเข้าไปทำการค้นหาอีกนะครับ สุนัขสัมผัสแค่กลิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่านะครับเขาต้องได้กลิ่นที่ชัดเจน นะครับอ้าวทีนี้เอาเพื่อความมั่นใจ ร้อยรอบอ้าวไปประจำที่ร้อยรอบร้อยรอบอาสาสมัครเรา ไปทางเดียวกันลูก สุนัขก็จะเข้าไปถ้าสุนัข
โอ้สงสารเนาะส่งสุนัขไปก่อน
ดมแล้วนั่นนะครับดมแล้วนั่นถ้าสุนัขมั่นใจเนี่ยก็เรียกสุนัขกลับเลยนะครับแล้วก็จะใช้หน่วย
อันนั้นอยู่ข้างหลังที่กำบัง
อี โอ ดี เลยนะครับ ในการที่จะเข้าไปทำการเก็บกู้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นภารกิจที่อันตราย เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยอ้าวหยุดเด็กๆมาอยู่นี้เร็วขยับมาขยับมาอยู่ตรงมุมเออรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูใจแอนหลอกเราเปล่านี่ อืมนะครับพบเจอใจแอนได้ที่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับเราจะปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้นอ้าวไปทักทายเพื่อน เออไปทักทายเพื่อน นะครับสุนัขสัมผัสกลิ่นใจเย็นลูกใจเย็นอ่า เดี๋ยวใจแอนตกใจหมดอ้าวไปไหนแล้วเจ้าหน้าที่มาเฉลยหน่อย บอกว่ากระปุกนี้จริงเปล่า
อะไรอ่ะ
อ้าวนะครับ เป็นสารตั้งต้นวัตถุระเบิดประเภทซี
ชอบเล่นชอบเล่น
โฟ นะครับ ซี โฟ เราจะใช้กลิ่นของ ซี โฟ สุนัขจะไม่ได้สัมผัสไปที่ตัวสารโดยตรงนะครับเอามาแค่กลิ่นอ้าวเด็กๆไปรับรางวัลนะ
รับรางวัล
ด้านนู้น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 
เดี๋ยวมาฝั่งด้านนี้ได้เล
อ่านะครับ
ย
ในการที่ใช้สุนัขในการที่จะมาช่วยนะครับในภารกิจนะครับของสุนัข ค้นหายาเสพติดอ้าวอาสาสมัคร แปดท่านอ้าวให้น้องๆมามาขึ้นมาโอบ
คนคนเดิมก็
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่าเดี๋ยวรอรอบต่อไปเดี๋ยวเข้าแถวไว้เดี๋ยวรอต่อเนื่องอ้าวกระเป๋า กระเป๋าหนึ่งใบสองคนอ่า อ้าว จะเดินทางไปเที่ยวประเทศไหนครับ โอ้ไปไกลเลยนะเนี่ยหน้าคือเลยหน้าเหมือนเลย
ไปญี่ปุ่น อ่า
เอออันนี้ไปไหนครับ
ประเทศไทย
เออเนี่ยเรารักเมืองไทยเราต้องเที่ยวในไทยก่อน
ไปไปเที่ยวทั่วไทย
เออ นะอันนี้ไปประเทศไหนครับ
ประเทศเกาหลี
โหสไตล์เกาหลีเลยอันนี้ไปไหนครับ
อ๋อไป
ประเทศจีน
โอ้ เออหน้าเหมือนเลยนะอาตีเลยนะครับเราสงสัยว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับอาจจะมีการขนยาเสพติดไปด้วย
อืม
เราก็จะส่งสุนัขตำรวจตรีไอวี่เข้าทำการตรวจสอบเลยเอาละไอวี่มาแล้วหนูอยู่เฉยๆนะลูก
ลาบราดอร์ไอซิวไอซิว
อ่า
อยู่อยู่เฉยๆนะลูก
อ่าเดี๋ยวให้ไอวี่ดมนะครับเวทีเราอาจจะคับแคบไปหน่อยเออเดี๋ยวให้ครูฝึกช่วยยึดไว้
ทำไมอ่ะไอวี่ถูก
นะครับเพราะการฝึกนะครับ อ่านะครับสุนัขจะดมนะครับ เขาจะพิสูจน์ทราบด้วยกลิ่นนะครับ ด้วยกลิ่นเดี๋ยวดูว่าเขาจะชี้เป้ายังไงนะครับ อ้าวเป้ากระเป๋าไปนี้เลยอ้าวนะครับอ้าวเดี๋ยวเราสลับนักท่องเที่ยวเดี๋ยวรับรางวัลด้านไหนรับรางวัล อ้าวเด็กๆลงด้านนี้ชุดแรกลงด้านนี้ครับอ้าว อ้าวเดี๋ยวมาดูซิกลุ่มนี้เมื่อกี้จับไปได้กลุ่มหนึ่งนะกลุ่มนี้จะมีใครขนจากไหนไปไหนเนี่ย เอาไปประเทศไหนครับ
ไปประเทศไทย
อ่าถูกต้องต้องอยู่เมืองไทยรักเมืองไทยอันนี้ไปไหนครับ
ไปทะเล
เออ นี่อย่างเงี้ยถูกต้องเลยคือเรา เราสนับสนุนการท่องเที่ยวอยู่แล้วเราไปทะเลสิเอออันนี้ไปไหนครับ
ไปนิวซีแลนด์
โอ้โหไปไกลขั้วโลกเลยอ่า อันนี้ไปไหนครับ
ไปอังกฤษครับ
โอ้สุดยอดนะครับแต่ละท่านแต่ละท่านห้ามขนยาไปนะอ่ะทีนี้เราจะส่งสุนัขตำรวจตรีไอวี่ขึ้นมาตรวจสอบดูดิกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่แล้วโดนไปแล้วนะไอ้กลุ่มนี้มีหรือเปล่าเออ เอาละ นะครับเขาจะพิสูจน์ทราบด้วยกลิ่นนะครับบางครั้งเนี่ย อ้าวชี้กลุ่มกระเป๋าแห่งนี้แล้วไปอังกฤษเลยเนี่ยอ้าวชุดนี้ลงไปก่อนครับไปรับรางวัลด้านนู้นนะครับไปแล้วกลุ่มนี้แหละอันตรายสุด อันนี้ถามไปแล้วไปไปทะเลเอ้ย <laughs> อันนี้ไปไหนครับ
อเมริกา
โอ้ไปไกลอันนี้ไปไหนครับ
ญี่ปุ่น
โอ้คุณหนูคนนี้ไปไหนครับ
ไปทะเล
โอ้ไปทะเลโอ้ดีเลยนะครับเอาละครับ
ไปทะเล
เดี๋ยวเราจะดูนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับ ว่าจะไปทะเลจะไปลงทะเลหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ไอวี่ดมนะครับพิสูจน์ทราบนะครับสุนัขเนี่ยถูกฝึกมานะครับถ้าได้กลิ่นเนี่ยเขาจะชี้เป้าด้วยการนั่งนะครับ ชี้เป้าด้วยการนั่งนะครับเมื่อได้กลิ่นของสารตั้งต้นนะครับยาเสพติดเนี่ยจะนั่งการฝึกนะครับจะฝึกทั้งดมตัวบุคคลด้วยนะนะครับดมตัวบุคคลด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นดมได้ทั้งกระเป๋านะครับสัมภาระนะครับ เอาแล้ว เราประสานไปที่ทางสน.บางชันหรือสน.คันนายาวนะครับอ้าวเดี๋ยวเหลือไว้คนเดียวนะครับเขาชี้ใบนี้เดี๋ยวหนูเชิญด้านนู้นครับเชิญรับรางวัลไปหรือเปล่า
อ๋อ เจอแล้วเจอ สี่ท่านรับรางวัลกับพี่ที่สี่นะฮะ
อ่านะครับเอาคนนี้อยู่ก่อน อ่าเดี๋ยวเฉลยดูนะครับเฉลยดูว่ามีไหมได้ขนไปจริงไหม อ่าเยาวชนเราเด็กดีอยู่แล้วเนาะเราไม่ขนอยู่แล้วเนาะ
มี มีเสื้อผ้าหรือว่ามีอะไร
อ้าวเจอเข้าจนได้นะครับ
โอ้โห
เป็นสารตั้งต้นประเภทเมทแอมเฟตามีนนะครับจะอยู่ในยาบ้ากับยาไอซ์นะครับ ภารกิจหลักของเราเนี่ยตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นยาบ้าหลักๆเลยนะครับแล้วก็ยาไอซ์ยา อี อาร์ เค พวกนี้นะครับเราจะฝึกทั้งหมดโอ้เก่งมากเยาวชนเราไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วไปรับรางวัลนะครับ อาจจะคับแคบไปนิดนึงอ่า อ่าน้องเมลอนบอกแคบยังไงก็กระโดดได้
โอ้โห
อ่า
ตบมือให้กำลังใจเมลอนได้นะครับ
แต่ ปกติจะหาคู่แข่งนะเนี่ยเวทีแคบกลัวเด็กตกเวทีนะครับไปตามโรงเรียนบอกว่าหนูไม่ต้องเข้าไปนะตามบ่วง หนูวิ่งรอบนอก
แข่งกับเมลอน
โดนบ่วงเลย ทอดอุโมงค์ลมเลย นะครับเราฝึกขึ้นมานะครับเพื่อเป็นความสามารถนะครับของสุนัข อ่ะมีใครจะสั่งไหมมามาสั่งเมลอนมาหนูมากเลยขึ้นมาเลย
อ๋อ
นี่ต้องใจกล้าอย่างนี้
ผู้กล้าผู้กล้า
น่าเด็ก
อ่ามาหากูเจมาหากูเจ เอาละ เออมาช่วยกันมาช่วยกัน เอาไปช่วยกันสั่งเมลอนไปไปถามกูเจได้ทำยังไงดีเนี่ยเออไป กูเจว่าไง อ่ากูเจบอกว่าไงเอาทำมือยังไงเออทำมือยังไง อ่าชี้เออเอาช่วยกันช่วยกัน
ครับ
<laughs> ช่วยกันหลายๆคนอ่ะ ไปลุกไปชี้ชี้นำเลยวิ่งวิ่งตามวิ่งตามไปชี้ทางนู้นชี้ตรงนู้นเอาเมลอนตามกูเจ อ่ะเอาพี่ดีกว่าเอาพี่เขาจะคล่องกว่าอ่ะกูเจสอน ถือไว้อย่าให้นะอย่าให้ลูก ถ้าไม่ทำไม่ถ้าเขาไม่ทำเราไม่ให้รางวัลไม่รู้ <laughs> เอาใหม่ให้กูเจสอนก่อนเออกูเจสอนเดี๋ยวเดี๋ยวขยับตรงนี้ลูกเดี๋ยวโดนกระปุก
ครับ ทำภารกิจ
อ่าเราหลอกแล้วจะใช้คำว่าหลอกหรือยังไงดีนำทางนำทางกำไว้กำไว้
ทำภารกิจให้เสร็จแล้วค่อยให้
อ่าอยู่ฝั่งโน้นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูต้อง เออเอาไปไปให้เขาเข้าก่อนให้เขาเข้าเข้าไปเข้าไปเข้าไปไม่ใช่เขาไม่ให้เขาไม่ให้
เอาได้แล้วได้แล้ว ให้เขาเข้าก่อน เข้าก่อน
เอ๊ะครูเจสอนไม่ยังไงเอาสอนกันใหม่ เอาสอนกันใหม่ไปไป
อ่า เดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่
เอาใหม่เริ่มเริ่ม
เริ่มต้นใหม่ ลองดูลองดู
มันก็แสดงว่าให้อดเลย
หนูต้องไปอยู่ด้านโน้นเอออ่ะ
อ่าได้แล้วได้แล้ว
อ่ะไปไปชี้ชี้ไปโดดโดดบอกโดด
เออได้แล้วได้แล้ว
มุดมุดมุดเออวิ่ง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 เออให้รางวัล
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอ่าเร็ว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  โอ้โห สุดยอด
มันคับแคบไปนิดนึงเออเก่งมากเลยลูกไป
ไม่ข้าวอาจจะได้กินแต่นี่มันขนม
นะครับแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยตึกถล่ม
อันนี้ตึกถล่มเลยนี่ตึกถล่ม
คนหายอ่าเราสมมติสมมติ สมมุติว่าเป็นตึกถล่มอ่ะเอาอาสาสมัครสี่คน
ครับผม ครับ
เอาขึ้นมาเลย
จะบอกว่าเด็ก
สี่
อ่า
ไปก็ไปก็
สี่คนก่อนลูก
ตีก่อนลูกเข้าคิวไว้ตรงนี้เข้าแถวไว้เออ
ทีละทีละสี่ทีละสี่
มาทุกรอบ
เอาทีละสี่เพราะว่ามันมันกล่องมันเล็กอ่ากล่องมันเล็ก เดี๋ยวถ้าเกิดหาไม่เจอเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับเย็นๆให้ผู้ปกครองมารับกลับ
ผู้
อ่า
เด็กเด็กก็สนุก
ประสบภัยปรึกษาอยู่ว่าจะจะรอดไม่รอด
เอาละ จะรอดไหมเนี่ยคุยกันก่อนคุยกันก่อนเออ คุยกันให้ดีเลย จะรอดไหมเนี่ยเออโทรไปกองกับการสุนัขตำรวจส่งสุนัขตำรวจตรีกามินนะครับเข้าทำการค้นหานะครับเดี๋ยวเรามาดูพฤติกรรมของสุนัข
เหมือนกับใจแอนกัน
นะครับเมื่อได้กลิ่นนะครับ
ก็รู้อยู่เห็น
ผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับ อันนี้สายบู๊เลย อ่าถ้าได้กลิ่นนะครับสุนัขจะเห่าเราจะให้เห่าตั้งแต่สิบครั้งถึงสามสิบครั้งนะครับเพราะว่าติดอยู่ใต้ดินนะครับพื้นดินสุนัขต้องชี้นะครับแล้วเราจะได้แจ้งหน่วย rescue นะครับ
เออเล่นซ่อนแอบ
อ่าอันนี้เป็นเรื่องรางวัลนะเป็นเรื่องรางวัลที่ให้แต่ทำงานจริงแล้วเนี่ยนะครับเราจะไม่ให้รางวัลนะครับเพราะว่ามันให้ไม่ได้คนมันติดอยู่ข้างล่างเอาละครับโอ้โหรอบนี้ผู้ประสบประสบภัยห้าคนเลย
ครับ
อ้าวประจำที่โอ้ยโทษโทษโทษประจำที่เอาเลย เอาละ ยังไงดียังไงดีหรือรอรอบสองก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอบรอบต่อไปนะครับเอาเข้าไปลูก เข้าไป คิดหนักแล้วเมื่อกี้มีคนหัวเราะออกมาดีใจ เจอหน้าคุณพ่อ
ครับ
เอาละ ได้รับแจ้งอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราช่วยเหลือไปได้ชุดหนึ่งแล้วเขาบอกว่ามีเสียงก๊อกแก๊กอยู่ตรงนี้ เราส่งสุนัขตำรวจตรีกามินเข้าทำการค้นหาเลย เอาละครับ ซึ่งลักษณะการปฏิบัติหน้าที่จริงๆเนี่ยก็คือกลิ่นของพวกเราก็ไม่ได้นะ
ครับ
คือพื้นที่ตรงนั้นน่ะจะมีสุนัขเท่านั้น
โอ้โห
เพราะว่าเราหาคนเป็นเรายังไม่ได้หาคนตายนะครับ
อ๋อครับผม นี่น่าจะเจอแล้วนะ
เจอแล้วเขาจะเห่าเราจะให้เห่าเราฝึกมาเขาได้กลิ่นปั๊บให้เห่า
ครับผม
นะครับ อ่าเขาบอกมีผู้ประสบภัยอยู่ตรงนี้เอาไงดี เราแจ้งไปที่หน่วย Rescue นะครับ
น่ารักอ่ะหมา
อ่าสุนัขชี้แล้วนะครับได้รางวัลอีกแล้ว รับแจ้งนะครับเราก็ต้องประเมินสถานการณ์นะก่อนเข้าไปนะครับตอนนี้ตึกถล่มเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะต้องสอบถามนะครับเจ้าหน้าที่โยธาก่อนนะครับเจ้าหน้าที่โยธาว่าปลอดภัยไหมถ้าไม่ปลอดภัยเข้าไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันถล่มซับซ้อน
ครับผม
นะครับก็จะเกิดอันตรายนะครับของผู้ปฏิบัติ
ครับ ถ้าปลอดภัยก็ทำภารกิจได้เลย
ครับ พอเข้าทำการช่วยเหลือครับ
ครับผม
เอาละ เดี๋ยวเรามาดูซิเออ เอาละกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเออ นะครับเราจะให้เห่าอย่างเดียวนะครับ เห่าจนคอแห้งเลยนะครับ <laughs> คือต้องเขาต้องชี้จุดที่ชัดเจนไม่อย่างนั้นเราช่วยเหลือไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับสุนัขประเภทนี้จะเป็นสุนัขที่ alert นะครับแล้วก็น่ารักนะครับ นะครับเขาอยากได้ลูกบอลนะครับก็คือรางวัลของเขาเนี่ยจริงๆคือลูกบอล
อ่าครับ
นะครับให้เป็นลูกบอลนะครับเพราะฉะนั้นสุนัขจะมีความสุขในการที่เขาทำงานให้แล้วก็ได้รางวัลตอบแทนนะครับนะครับมาก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ ให้กับเด็กและผู้ปกครองนะครับที่พรมนาดนะครับบริเวณลานกิจกรรมตรงนี้นะครับ
นี่มาแล้วมาแล้ว
ได้รับแจ้งว่ามีคนบ้านะครับ บุกเข้ามานะครับ ตอนนี้บ้า
ตอนนี้ตอนบ้าน
บ้าแบบถาวรเลยนะครับ เดี๋ยวดูนั่งเฉยๆนะลูกอ่าเมื่อได้รับแจ้งเห็นไหมเป็นพยันตรายเนี่ย เออเพราะฉะนั้นนะครับเราจะใช้สุนัขจู่โจมนะครับสุนัขตำรวจตรีชาลินนะครับเข้าทำการจับกุมนะครับ
ดูดูดู
เอาละ
อืมจะจะกระโจนอย่างเดียว
เดี๋ยวดูละเดี๋ยวเดี๋ยวอาสาสมัครที่ติดต่อไว้เมื่อกี้เดี๋ยวเตรียมตัวหนึ่งนะอ่า เดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยอ่า
เตรียมตัวกลับบ้านมาครับ
เออ เอาละครับ อ่าจะชาร์จเลยนะครับกัดครั้งเดียวนะครับ
โอ้โห
อ่า กัดครั้งเดียวนะครับ ล็อกเลยยิ่งตียิ่งเตะนะครับ มันจะมีดัตช์เชพเพิร์ดตัวใหญ่กว่านี้อันนั้นกัดแบบล็อกล็อกแบบถึงขั้นที่ว่าคนล่อเนี่ยได้รับบาดเจ็บตลอดเวลาเพราะกัดทะลุเลยนะครับ
ไม่มีนี่เหรอ
กัดหนักมากนี่เราเอาตัว
ฟันเฟินไม่หลุดเหรอ
soft ๆมานะครับ
กรามแข็งแรง
ตัว soft ๆอาสาสมัครผมว่าไงเนี่ยสองท่านเมื่อกี้ อ่า ไหวไหมไม่ไหวเนาะ อ่า ล็อกเลยนะครับ
โอ้ไม่ยอมปล่อย
นะครับล็อกติดเลยไม่ยอมแล้ว หวงอีก
ผู้กองครับต้องหาอาสาสมัครท่านใหม่แล้วครับ
ไม่ไหวนะไม่ไหวอ่า เราได้จับกุมไปคนหนึ่งละมาอีกคนละคนเดิมอ่ะวันรุ่งขึ้นมาอีกแล้ว
อืม
มาก่อกวนนะครับเป็นพยันตรายขนาดเจ้าหน้าที่มาสุนัขตำรวจมาเขายังไม่กลัวเลยนะครับ
เข้าใส่อย่างเดียวเลย
โอ้โห ติดเลยนะครับ เตะเตะก็ไม่ปล่อยนะครับเตะก็ไม่ปล่อย
สงสารอ่ะ
กัดครั้งเดียวล็อกเลย มีไหมมา มาลุกมาเร็ว
ผู้กองเชิญอาสาสมัครใช่ไหมครับ
ไม่ไหวเหรอ มีไหมเสื้อแดงมาเสื้อแดงขึ้นมานี่มา ไม่เอาเหรอ นิดเดียวมีประกันรู้อยู่
มีประกันด้วย รู้ด้วยว่ามีประกัน
เอามานี่ไงมามานี่มามามาเลย ขึ้นมาไม่ไม่ไม่เป็นไรคือถ้ามันกัดเราอย่าขยับมากเดี๋ยวแผลจะใหญ่มานี่ มา
อธิบายละเอียดคุณพ่อคุณแม่เห็นภาพเลย
นะครับเราจะใช้ในกรณีที่นะครับ คนร้ายเนี่ยไม่มีอาวุธนะครับไม่มีอาวุธแล้วก็ต้องดูบริเวณนั้นด้วยนะครับสำหรับตัวประกันอะไรเนี้ยคือเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับของอเมริกาเนี่ยนะครับเขาก็มาทำการสอนเรานะครับเขานำสุนัขมาสองตัวเป็นมาลีนอยเหมือนกันแต่เขาตัวใหญ่มากนะครับกัดปั๊บเนี่ย สุนัขเขาเนี่ยกดคนร้ายเนี่ยลงกับพื้นได้เลยนะครับของเขามีพลังสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นการใช้สุนัขประเภทนี้ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยคือต้องจู่โจมเข้ากับ
หน่อย
คนร้ายจริงๆนะครับบางครั้งเนี่ยถ้ามีตัวประกันบางครั้งก็แยกไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นสุนัขประเภทนี้ ถ้าสั่งเนี่ยต้องลุยอย่างเดียวนะครับบางครั้งเลือกปฏิบัติไม่ได้นะครับดังนั้นภารกิจที่จะใช้ต้องเลือกนะครับเฟ้นแล้วว่าความปลอดภัยของทุกท่านนะครับชุด
มาแล้วไอ้ตัวเล็กมาแล้ว
อ่า
แรกชุดแรกห้อยขาลูกนั่งลงนั่งลง
ชุดแรก นั่งห้อยขา
มามาเร็วมานั่งตรงนี้คุณแม่คุณแม่พามา
ครับ
นั่งนี่นั่งนี่ครับ อ่า
โอ้วันนี้น้องๆหนูๆมาเยอะมาก
เชิญผู้ปกครองด้วยก็ได้นะครับอ่า นะครับ
ครับ
เรามาชมนะครับภารกิจ